สบายดีพี่น้อง ขึ้นมาแต่วัดพี่น้องเอ้ย เลยมาแวะเฮือนป้าวา มาเจออีน้อยๆนะมันเฮ็ดท่ากังฟูพี่น้องเอ้ย คักขนาด <laughs> บ่สบายบ่หะ โอ้ย บ่แม่นปอดบ่ ปอดแล้วพาไปโรงหมอด่วนได้ อยากไวได้ปอดนี่
ก็สามรอบไปซื้อ คืนนี่ก็ไป เช้านี่ก็ไป วานนี่ก็ไป
เมื่อวานนี้บ่ได้เข้ามาใกล้เบิดมื้อ
เมื่อคืนนี่ก็ไปอยู่กับยายหลิว
อันนี้หาใด เจ้าไปไสซะ
ไปหาหมอ
เจ้านะ ไปหาหมออยู่ไส
เอาผ้ามันไป ผ้าอีร้อยไปยังวะ
กับพี่
เออ
อ้าว นั่งรถจักรได้ละติ
มันจะเหลือเลย
เออ มื้อคืนนี่ป้าบักหำอยู่นำแม่ใหญ่หลิว
เออ ก็ยังว่ามันบ่ได้ยาก คันแพนเฮาได้เอง
เออ
สวัสดีพี่น้อง
มันบ่คือปาดได้เนาะ ปาดเดือนหนึ่งไปขี่รถจักรยังสิตาย
ขี่รถจักร
ไปหาหมออยู่ไส นี่สีสว่างนี่
เออ ตอนนั้นค่ำๆน่ะก็ไปสีสว่าง ไปเขาเจ้าอูดให้ มากลางคืนบ่ได้นอนไปอีก
ไปสีสว่างอีก
เออ เขาเจ้าว่าบ่อูดดอก บัดไปบัดรอบสอง
เขาเจ้าเฮ็ดแนวใดให้
มันบ่ได้หอมแฮงว่าซั่น มันไอซื่อๆ ตื่นเช้ามาไปอีก หาตาสอง
เอ้า
ไออีหลีไออีหลอซื่อ จนบ่ได้ขาดเลยเนี่ย
คันมันบ่ไข้แล้วก็พังเบิ่งอีกได้ ย้านนะ เด็กน้อยมันเป็นปอดหลายคุมื้อนี้เนาะพี่น้อง
เจ้าบ่มีปอด
บ่ได้ขึ้นแต่ว่าปอดนะ อีนางยังว่าตั้งปอดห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 อดโลดนะ ไอบ่ปานใด มีแต่ปอดขึ้นบัดคักๆโลด
ปอดก็ธรรมดา บ่ได้มีหยังมากมาย มีแต่ไออย่างเดียว ไอจนตาสิดูน
โอ้ย แต่อีตน
เที่ยวแต่มาดมผู้นี้ ผู้นี้เพิ่นมาติด
เออ อย่าให้มันดมหลาย บักหำมันแห้งยังน้อยอยู่
ผู้ดังตัน มันดมตั้งแต่มันบ่ทันได้ไอพู้นแล้ว อีร้อยนั่นบัดแล้ว แล้วมันมาติดได้จังได๋เนี่ย
มันแห้งกันนะ เป็นอะไรซะเจ้า อาการเจ้า
ได้ ก็ยังคือเก่าหั้นแหละ มันสิเป็นหยัง
วินเด้
วินก็คันเฮาเฮ็ดเวียกงวยงวยเงยขึ้นมันก็วินคือเก่า คันเฮาอยู่ปกติมันก็ปกติ
ไผเฮ้ย
เจ๊ทรายเป็นหยัง
มันใช่ขี้อะขี้อะ แล่นว่าซั่นนะ
ตกมกตกใจย้อนขี้อยากเหี่ย
ใครแน่แต่เจ้าก็นั่งรถจักรได้เนาะ จักมื้อแล้วว่า 7-8 มื้อเนาะ นี่ 8 มื้อ
8 มื้อ 9 มื้อนี่
ออกธรรมชาตินี่มันไคกว่าผ่าเด้อเนาะพี่น้อง ได้อย่างเสียอย่างนะพี่น้อง
แม่น
เจ็บตอนออกน่ะแม่นบ่ บัดผ่าผัดบ่เจ็บได้ตอนออก บ่ฮู้เมื่อซ้ำ มีแต่ได้ยินอยู่ดอกเสียงเขาเจ้าปาดโคกๆนะ เฮาบ่รู้สึกเจ็บ
บัดออกมาบ่
บัดออกแล้วพู้น เบิดฤทธิ์ยมฤทธิ์ยาเขาพู้น
ตีนก็บ่อยากได้
โอ้ย จนจำจะจำจะ
อันนี้มันธรรมดา
อันนี้ผัดเจ็บแต่พวมออก บัดแล้วผัดดีไวกว่าปาด จะว่าได้อย่างเสียอย่างพี่น้อง ได้ธรรมชาติกับได้ปาดนี่
บางคนก็ได้
แล้วเขาจั่งว่าให้ได้ธรรมชาติดีที่สุดเจ็บแหละเจ็บแล้วก็เจ็บเลย
อืม บางคนน่ะ บางคนไปเฮ้ยไปผ่าน่ะเสียศูนย์ได้คนเฮา
ก็เสียหั้นแหละเราน่ะเสียสมองเราน่ะ
คือเสียสมอง
เสียลืมพี่มีแต่ลืมกับลืมลืมตั้งแต่ปาดมาลืมมีแต่ลืม
อืมใครแต่บ่ลืมผัวบ่
บางคนเจ็บแอว
เอ้ยบางทีจุตีแอวนี่ก็เจ็บนั่งเฮิงก็บ่ได้
อา เออ
เออหลังนี่หลังลงมาใส่แอวนี่เออเจ็บ
นั่งเฮิงกะ เฮ็ดเวียกหนักก็บ่ได้ปาดน่ะ
บางเทื่อลืมเนี่ยจนกำปั้นใส่หัวตัวเองตุบมึงคือมักลืมแท้ ลืมมุกถูกใจแรงลืมทั้งลืมนี่ที่หนึ่ง
เอาแต่กี้ก็ลืมอยู่
คือป้าแบะน่ะค่ะได้เราเฮ็ดมันเลยนะ
แต่กี้เพิ่นบ่ลืมปานใดพี่ธรรมดา
ป้าแบะน่ะเราเฮ็ดมันเลยน่ะเสียแอวกระจุกกระจุกแล้วมันอืดมันยืดบ่ได้
อืม อืมเราก็คันเอาอีกผู้หนึ่งก็สิได้เฮ็ดหมันหั้นแหละ
โอ้ยสอง
โอ๊ยบ่ได้ดอกพี่
บ่ได้เลยปาดน่ะสาม
เนาะเฮ้ยก็แม่นได้ก็อีกผู้หนึ่งเนาะ
อือ เอาผู้หนึ่งก็แม่นเฮ็ดหมันเลยแหละเราก็ดะ
คันว่าบ่ได้ก็ผู้เดียวก็พอบ่คันว่าได้อีกผู้หนึ่งเนาะ
คันแม่นว่าอันนั้นก็ผู้เดียวเออ มาฟังเบิ่ง
มันปาดนี่แหละมันอุกอ่างอีหลีเดะ
ปาดก็ลำบากบาดแผลก็นานดี
อืม
เดือนปลายแล้วยังบ่จบบ่ดีนำหมู่ ของนางท้องตัวหลายเนาะปกลงมา
บางคนก็ยังปาบเลยได้เท่าใดปีก็ เฮ็ดเวียกไปหยิบไปได้บัดหนึ่งก็ปาบโลด
หากเจ้าก็ยังเคืองอยู่ดอกเนาะหากมันเคืองบ่แรง
มันก็เครื่องอยู่หั้นแหละเฮ้ยบ่ทันได้พอฮอด10มื้อ เว้าพื้นมันก็นั่งได้ไปได้
อืม
เออ
เป็นอะไรบ่ได้หายในห้องบ่
บ่ธรรมดามีแต่อีเอื้อยบ่ได้อยู่บ่ได้นอน
เออมันเป็นหยัง
เป็นหยังเอ้ยขี้ตัวเหี้ยบ่แล่นว่าซั่น
อีเอื้อยเป็นไอ
ปวดเหี่ยวแห้ง
เป็นไอเป็นหวัด
เออ
หมอนี่น่ะธรรมดา ปะไปก็อยู่ปานยายตื่นอยู่บ่เจริวบ่ถ้าบ่ได้ตื่นเพราะบาด
ใครแต่มันรู้ใครแต่ว่ามันหนักนมผงเนาะมันบ่ได้หนักนมแม่
ถ้ามันไปกินนมแม่ก็ปะบ่ได้อีก
แต่ว่าหนักนมผงพี่น้องคันกินนมแม่แล้วบ่แรงก็อย่าแล้วมันบ่กินแล้วก็อย่างมันเลยว่า ให้มัน ออก
เขาเจ้าว่านมแม่มีภูมิคุ้มกัน สำหรับเฮาเหอะ <laughs> ซาเฮาเลี้ยงไอริน ไอรินกินนมแม่มันสิคือไข้กระดอกกระเดี่ยแต่ยังน้อย
ไข้บ่
โอ้ยเป็นติดตอนพาไอรินไปหาหมอ มันสิไปนับยูกิบ่ นอนโรงหมอปากซองเขาได้ลบ ก็หลายคนก็ใหญ่ย้อนนมผงอยู่ดี
โอ้ยบ่ได้ว่าหลายคนขอนประเทศขอนบ้านขอนเมือง
อืม หากเสียอย่างเดียวหามันเบิดเงิน
เออมีอย่างเดียวแหละคือมันเบิดเงิน
หากเฮ็ดได้ซั่นเธอไม่กินอันถ้าเอาแม่ใหญ่
เอา คันว่าเพิ่นกินเขาก็อยากให้กินนมอันนี้พู้นแหละเนาะ
อืม
สายออกเมือแล้วบ่
แม่น นมแม่มันก็ดีหลายอย่าง
แม่นบ่
หากแต่หมอบ่กิน ผู้วินกับไอรินผัดกินนมแม่แต่ผู้นี้ก็บ่กิน เอาเข้าไป <laughs> กัด แม่ก็ฮ้องโอ้ยเท่านั้นตัว เห็นน้อยๆก็กัดเป็น บัดนมอันนี้ก็บ่เห็นกัดจักเทื่อ
มันบ่อยากก็คืออีกี้หั้นแหล้วเอาเข้าปากเฮาก็อยู่เอาเข้านมเฮาก็อยู่ฮาก พี่น้อง FC ก็ทำไมไม่ให้กินนมตัวเองโอ้ยก็มันบ่กิน
บังคับมันก็บ่กิน
ไปซั่นได้จั่งสิไปปั๊มจนนมยืดนมยานซั้นน่ะ ลูกเดียวก็ส่ำลูกสามมันจั่งสิลงอยู่แอวแหละ
เอามาข้างนี้ก็บ่ดูดเอามาข้างนี้ก็บ่ดูดจักเฮ็ดแนวใด
อืม
บัดกัดตัวนี้เขาก็ดูดตวดตวด
น่ะเห็นบ่ นี่แหละ ของแท้ล่ะนี่
<laughs> ของแท้หากบ่ได้กินของแท้คือยูกินะ <laughs> เป็นของแท้คือยูกินะ จักสิเอามาแต่ไส
เฮาก็ แม่นนั่นแหละอันนั้นผัดบ่กินเด้อว่าทำอิฐนะเฮาก็เอาอันเล็กโตเย็นเอาดูแลกมาให้กินให้อยู่เบิดมื้อเบิดคืนมันบ่อยู่ท้อง
อันผู้บ่กินนมนะ
เอออีอันนี้ก็พอแล้วว่ะทำอิฐก็ลองของถูกนี่แหล้วให้เพิ่น บัดนี้กินขี้ก็บ่ออกท้องก็ยึงบัดนี้
อะไร อันนี้มันคือดีแท้
เออ ขี้ก็บ่ออกท้องก็ยึงแล้วโทรถามแม่บักเต้
ทั้ง
แม่บักเต้เลาว่าโอ้ย มึงอยากให้ลูกมึงตายบ่ว่าซั่นมึงคือเป็นหยังมึงคือบ่ซื้อไปลองซื้อไฮคิวมาให้มันกินแล้วไปลองเอาไฮคิวมาให้กินกลางคืนก็นอนขี้ก็เป็นปวดปวดโอ้ย จั่งแม่นมึงมักของแพง
อันนี้นะ อันนี้นะทั้งตดทั้งขี้ปวดปวดกัน
หาคันเว้าพื้นว่าไผก็อยากให้กินนมถูกนี่แหล้วไผสิไปอยากให้กินของแพงเนาะมัน
ของแพงมันก็ย่อมดีกว่าของถูกมัน
โอ้ยของถูกมันก็ดีคือกันหากมันต่างกันไผก็กินหลายคนอยู่เขาก็ยังได้ใหญ่ได้สูงของถูกก็เว้าพื้นว่าเศรษฐกิจส่ำบ้านเราหั้นนะ
นั่นแหละเว้าพื้นว่า
อืม
อิหยังก็ตามของแพงย่อมดีกว่าของถูก
อืมก็แม่นนะ
บ่ว่าสิเป็นเสื้อผ้าหน้าแพรหรือรถหรือรางหรืออิหยัง
เออ แม่น
แต่คนมันเลือกบ่ได้เนาะน้อย
เล็กตัวเย็นแต่บ่ห้ามกิน กล่องสีเขียวนั่นตั่ว
สีฟ้าบ่แม่นบ่ดีนะในกกเสา
โอ้โอ้เออๆๆ
กินไป
อีนางก็เปลี่ยนเบอร์3แล้วเด้
อีเอื้อยกับนมงูอันนมมันงัวแดงอีเอื้อยกับพวกมด
โปรโมต จักปีมันอยากเปลี่ยนเป็นนมกล่อง
ปีปลายก็ได้เขาเจ้า
อืมเราบัดยังบ่ได้เปลี่ยนให้ยังเอานมชง เอานมชงให้มันสุดซะก่อนแล้วจั่งสิเปลี่ยนเป็นนมกล่องให้มัน
ลูกบักไก่ก็กินไอคิวคือเก่าแต่ไอคิวกล่องนะบัด
อืมเราสิเปลี่ยน IQ กล่องหั้นแหละให้มันกิน โอ้ยมันคือจะเวาะอยู่แท้เบาะ แต่สั่งซ้ำนี้แล้วพอดีเอามันรู้ จักหน่อย
ใหญ่ไปมันบ่ฮู้เด้อบัดนี้
บ่แล้ว
ซำนี้นี่ยังพอได้กินข้าวกินน้ำอยู่
โอ้ยยังปลงไว้แล้วก็นอน
บัดไปเป็นนี่เนาะ
แม่ก็ แม่ก็ยังได้อั่น
ยังได้ไปซักผ้าซักแพรให้อยู่อีกจักอีก
เออยังได้ไปหั้นไปนี่ เรายังว่าลูกส่ำนี้เรายังบ่มีเวลาเฮ็ดหยังยังคาโจมท้อง ก็เลยบ่รู้จักว่าส่ำใดมันได้นั่ง3 เดือนก็ยังโจมท้อง <laughs>
อันนี้นะ
จะเบิ่งด้วยนะนี่
อยู่ในมือ
นางท้องท่านใด
อยู่ในมือข่อยแต่มื้อเกิด บ่ได้มีไผมาโจมให้บ่ได้มีไผมาหยังให้ มีแต่เฮ็ดเอง
อันนั้นผัดผัวได้อันนี้ผัด
หมายคือว่าแล้วผ่าตัดมันง่วยบ่ได้
ตัวเองเฮ็ดบ่ได้เนาะเฮ็ดบ่ได้อือ
อันนี้มันบ่ได้ ลำบากปานนั้นค่ะ
อืม
ก็มีคือกัน
มีเขาเจ้าไข้กว่าเราอยู่ดอก
มันหักบ่ได้เจ็บได้ปวดบีบกะ อันน่ะบีบแฮงบ่ได้เดี๋ยวมันเคือง
หมดแล้วบางเทื่อไปเตะสะดุดผุไปแห้งๆนี่ยังอยู่เออ <laughs> จะเก็บอยู่ได้ใส่ทางนอกคือว่าดีเลย
มันสะเนือนเอื้อหลังคือกันแล้วว่า
โอ้ยช่างเนี่ย
บางเทื่อเฮ็ดเวียกไปเฮ็ดเวียกมาเป็นสะดุดหาสะดุดนี่ก็ป๊าบ
เออแบบเจ้าเข้าใจบ่แบบมันสิสีคือมันอยากสีมันอยากอันนั้นน่ะป๊าบโลดเออบางเทื่อ คันเรากินเผ็ดๆหลายก็เจ็บได้เจ็บทางใน กินเผ็ดกินปลาแดกหลาย
เด็กอีเอื้อยคันได้ไอ
อืม
ไอจนบ่ได้ขาดได้ยะ
เออมีไอ้ริ้วบ่มานอนนำแต่ละคืน
เออข้าแต่ยายริ้วเข้ามาเมื่อคืน
อืม
เพราะว่าเพิ่นสิเกี่ยวข้าวเลยเพิ่นเลยมานอนเมื่อคืนเพิ่นก็มาเอง
อืม ผู้ใดยายริ้วมานอนนำพี่น้องเจหน้าดำหั้นแหละ นั่นแหละ
เขาก็เกี่ยวแม่นสิได้3ไร่
เออเขาเกี่ยวในนี้เออเขาเจ้าก็สิมานอนแหละซ้ำแล้วว่าเอ้ย
แล้วเอาข้าวสุกมาแล้วจั่งสิเมือทางนอก
อืม อืม
เออเฮ็ดคิ้วอยู่
เอาเคยเอาออกนอกแล้ว
เอาออกอุ้มออกอยู่ วานนี่มันร้อนแรงอุ้มออกไปหน่อยหนึ่ง
อืม
บัดกลางเว็นมาแดดๆมันอยู่บ่ได้ทางนี้คันบ่ฮุบไปอยู่ห้องพุทธทาง
แล้วไขประตูออกบ่
มันสังกะสีนี่มันร้อนแรง
ไร ไรเอ้ย
ลอยไอบ่
เด็กน้อยมันติดกันไวๆเลยว่ะอืม
เอาแต่
นั่นนี่ชอบบักหำอย่าให้เอื้อยมาใกล้หลายเด็กน้อยมันเป็นแล้วมันอยากลงปอดแล้วมันอยากอะนะ
ลูกอีนิ่นน่ะก็ไอไอคือกัน
คือว่าแล้วบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยห้ามกันยากกว่าสิบ่ให้ใกล้บ่ให้หยัง
ลงวัดยังไออยู่
เพิ่นจักดม เขายังบ่เลิกเด้อค่ะยังผูกแขนทำลาบาสีให้พ่ออยู่
ตอนหมอไอก็บ่ได้มาใกล้ดอกหมอมาใกล้ตั้งแต่ตอนหมอบ่ทันได้ไอพู้นมาใกล้หมอ
อืม
บัดไอแล้วก็บ่ได้ให้เข้ามา
มาหำแหละไปไส
มื้อวานนี่แบกข้าวจนจักแม่นจักโมงช่วยเขามาจักโมง
เออนอน
โพดเลยว่าหน้าได้ข้าวมาสิ
ได้เท่าไหร่คะ
เมื่อวานนี่117สอบ
ป๊าดโธ่
หน้าบ่ทันได้แล้วเด้อค่ะก็ยังอยู่แม่นตินานะ
117สอบ โพดโพ
หน้าห้วยปลาแดกบ่เคยได้ฮอด70กว่าสอบก็ยังได้
ปีนี้เขามาจะเห็นบ่เดือนมันเงี่ยงลงทางใต้พู้นเบิด
หน้าหยอดได้ยังได้
อืม
หลายกว่าเก่า
ทางใต้อึดเกลือทางเหนืออึดข้าวพู้นน่ะ
สั่งว่าจะเข้า200สอบแล้วหน้าบ่ทันได้แล้ว
โพดเนาะผู้มานก็มานอีหนุอัน อ้าวพี่น้องเอ้ยลาคลิปส่ำนี้ล่ะพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้อง